นี่คือการต่อสู้ระหว่าง ฮอนดะ กับดัสซิมใน Street Fighter หก นะ Round one Fight โอ้ยโดนตูดทับนะเจอหมัดยางยืดหน่อยเดี๋ยวเจอหมัดยางยืดอืมจิ้มไปอืมหมัดยางยืดอย่าเข้ามานะอุ้ยไม่โดนว่าวไปนิดนึงไอ้ปูดเข้าไปอย่าอย่าอย่ามาอย่ามาเออไปไกลไปไกลเออเออโหมันกันได้ทุกดอกสวนกลับอีกโอ้โห สวนกลับที่โคตรหนักอะไรวะเนี่ยอืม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 ใครอยากเล่นเว็บตรงอย่ารอช้ากดลิงก์สมัครได้เลยโอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นดิพี่โอ้โห แม่งไอ้อ้วนนี่ก็โหดเกินโอ้โหโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกันแทบไม่อยู่เออเจอหมัดยางยืดแบบสายสะโพกโยกย้ายอ้าวโอ้โอ้โอ้ยโอ้โหกันแทบไม่ไหวโอ้โหหายตัวมายังโดนอีกเออเอออืมต่อยหำไปโอ้ยใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิพี่จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ใจเย็นอืมอืมอืม ไปโอ้โห โกงเกินหัวมงโอ้อยู่ดีๆก็ลอยมาอะไรวะน้า อะไรวะน้าไอ้ มา เจอครั้งที่สองราวทู่เลยอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ นะอาจารย์ดัสซิมนี่แบบ แพ้ทางใกล้ไงแพ้ระยะใกล้ไงอุ้ย โคตรแย่เลยนะไอ้อ้วนนี่ก็แบบผิวไหวดังสายน้ำคอมโบโหดเกินดูดิเจ็ดฮิตโอ้ เจ็ดฮิตภายในวิเดียวโหดเกินโอ้โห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 ไม่ ไม่หยุดเลยไม่หยุดเลยใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยให้ยืนหน่อยเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โห ท่าสุดยอดเอกโดนจับเวียงลากออกไปโอ้ยโดนจับหักกระดูกชัวอ้าวอ้าวอ้าว แทบดองโอ้ยไหนๆก็ไหนๆเอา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  เอาอีกหมัดเดียวเอาไปเลยไปเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วสุดท้ายก็เออให้มันจบจบไปเฮ้ย เฮ้ย จำไว้เลยพี่อ้วนอืม มา ราวันอีกรอบ อาจารย์ดัสซิมสู้เขาหน่อยดิวะเฮ้ย ไม่อย่าเข้ามาใกล้โอ้โห เสียอย่างเดียวแพ้ระยะใกล้เจอเคกะโหลกไปอืออือบอกแล้วว่าอย่าดื้อดื้อดีนักเจอเคกะโหลกไปเลยอุ้ยมง ระยะไกลกวนท่ามงนะท่ามงนี่โคตรหนักเลยโคตรแรงโคตรหนัก อย่ามาอย่ามาเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเท้ายางยืดเจอตีนยางยืดนะโอ้ย สลัดไม่ สลัดไม่ปล่อยเลยวะ เออเออเออโอ้โหโดนตูดใหญ่ทับหัวแทบคอแทบหัก อุ้ยฝ่ามือยูไลก็มาเอออย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ บอกแล้วอย่าเข้ามาใกล้ อืมเจอหมัดยางยืดไปเท้ายางยืดหมัดยางยืดไปดิปูดไปทีนึงอู้ไม่กันได้ทุกดอกเลยเลยวะ ไอ้ โอ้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 ยใจเย็นใจเย็นอุ้ย พี่อ้วนเหลือขีดเดียวไอ้อ้วนตายเนี่ยเหลือขีดเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้โอกาสหน่อยเฮ้ยให้โอกาสหน่อยโอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลย เต็มที่เต็มที่ อื โอ้ยชีวิตนะ พี่อ้วนนี่ก็โหดเกิน ไม่คณะมือให้เลยนะโอ้ย อ่ะโอ้ยตีนว่าวไปนิดนึง อ่ะไปอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งกันได้ทุกดอกโอ้โห แม่งเจอคอมโบเอาเลยเอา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 เต็มที่เต็มที่สิบเจ็ดฮิตเฮ้ย ไม่ให้แบบตั้งตัวเลยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโกงเกินเออ เออโอ้โหโดนฝ่าตีนไปโดนตูดทับหัวอีกกันได้กันได้เว้ยกันได้เว้ยกันได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยอือ โอ้โหไอ้อ้วนแม่งไอ้อ้วนแม่งบุกหนักเกินนะ เออปูดเข้าไปเจอท่าสุดยอดของอาจารย์หน่อย ว้าดุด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 หมัดยางยืดหมัดกระสุนเข้าไปเออ นี่พุงแตกไปซะนี่เป็นไงล่ะใครอยากเล่นเว็บตรงอย่ารอช้ากดลิงก์สมัครได้เลยปืนยุบเลยโอ้โห เฮ้ย เออ หมัดยาง อย่าอย่าพึ่ง combo อย่าพึ่ง combo ให้พี่มีโอกาสหน่อยเฮ้ย เออเคเคกะโหลกเคกะโหลกไปบอกแล้วอย่าเล่นหลังห้องอย่าเล่นหลังห้องอ่ะตั้งใจเรียนหน่อยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจะเอาพุงมาทับเหรอกันได้จ้ากันได้จ้ากันได้จ้าไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรนี่เจอเอาคืนหน่อยเออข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 อหน่อยดิขอหน่อยขอหน่อยอ่าเข้ามาเออนี่ไงนี่ไง กูหลอนนะดิหลอนนะดิเอ้ยมาได้ที่ของอาจารย์ดัสซิมแล้ว มารอบสุดท้าย final แล้ว อืม เจอแขนนี่หลบได้เว้ยปูดเข้าไปนี่ <laughs> ถ้าปูดนี่ก็โหดร้อนไหมจ๊ะโอ้โอ้ยใจเย็นโอ้โห แม่งชอบ เฮ้ยฮอนด้านี่ชอบข้างหลังนี่หว่าชอบเล่นตูดอะ แหมฮอนด้าสายเหลืองอ่ะ นี่นี่เฮ้ยกันได้เว้ยกันได้เว้ยจะไทท่าสุดยอดเหรอกันได้เว้ย นี่นี่ปูดเข้าไปดิเฮ้ยโกงเกินโหม่งแล้วยังบินอีกอุ้ยแล้วใครจะไปกันได้วะ โอ้โหเออเอาเถอะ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 สิบแปดฮิตท่าสุดยอดเออตายเหอะ เออยอมแพ้เว้ย โอ้โห ตายละจบจบแล้วชีวิต ชีวิตนะ เอาอีกขีดเดียวเออโดนตูดเข้าไปอีก เออจำไว้เลยนะพี่อ้วนไอ้